สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศาลเก่าคำชะโนดครับผมเรียนเชิญสายบุญสายชาญของพ่อปู่แม่ย่ามาชมบรรยากาศโดยรอบ และก็มื้อนี้ก็มี พิธีจากคุณใหญ่มาจัดพิธีบวงสรวงที่ศาลเก่าแห่งนี้ และเจ้าพิธีก็คือ ปู่เขียวครับ เรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันครับท่าน
ใส่แมสก่อน
ไม่ต้องใส่เลย ไม่มีอะไร
มีอะไร
ไปสิ่งนี้ต้องยกไปไหมคะ
ยกค่ะ
5 วันเลยเหรอ ที่นครพนมอ่ะ
อยู่ที่ว่าท่านจะให้อยู่ไปเรื่อยๆหรือเปล่า เพราะเราทำด้วยงบเราเองเราไม่ทำให้ใครหนูจะเป็นคนที่ไม่ทำพิธีให้ใคร จะทำบวงสรวงให้กับครูบาอาจารย์เราเอง
เมื่อก่อนเห็นพ่ออยู่ข้างในนู่นหรือเปล่าสลับกันเหรอคะ
ครับ ผมอยู่ทั่วไป ข้างนอก ข้างใน และที่นี่ ไปได้ทุกที่ <laughs> วันนี้อาจจะอยู่นี่วันหน้าก็ไปนู่นเรื่อยๆไป บางทีก็อยู่ข้างในบนศาล
กับรักเก้าอ่ะ
ครับ
หาไหวพระเจ้า
โอ้ย
สาธุณบัดนี้ข้าพเจ้าเขียนญาติธรรมของหลวงปู่เขียวคำชะโนดที่ได้มาประกอบพิธีและรับรอง ให้กับญาติธรรมผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธธรรม พระธรรมพระสงฆ์ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บัดนี้ข้าพเจ้าขอ ทำพิธีเพื่อรับรอง ให้กับญาติธรรม ที่ได้ มีศรัทธาต่อ พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายโดยพ่อปู่เขียวย่าศรีเป็นผู้นำพาเพื่อจะได้มีองค์ประกอบบารมี จะได้จิตสติปัญญาให้มีความเฉลียวฉลาดรู้รอบขอบจิตและทำให้ตัวเองเป็นสุข อยู่ตลอดไปให้ การกระทำสำเร็จผลทุกประการพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตานะโมพุทธายะนะอาอุนะโมพุทธายะสาธุเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจะรูเปจนิสิขลตเตจันตะติเถ วิมาเนทีเประเถจะคาเมตะตุวนะคหะเนเคหะปตุมิเคเตภูมาชยตุเทวาสะระตะระวิสเมยะคะคัจฉปนาคาติทันตาสันติเตียงมุนิวรวัจนังสาธโวเมสนันตุ พุทธศาสนกโรอาจปทันตาธรรมศาสนกโรอาจปทันตาสังฆศาสนกโรอาจปทันตาสาธุสาธุสาธุ สาธุอายังสุจิโตอมังเตติโยปัสสารูเปมรสังจปัสสะพันเตสัพพังโยกริสามิวัฏานิสัพพสโตอนุโมทา มิบัดนี้ข้าพเจ้ากล่าวพิธีการบูชาบารมีองค์พระรัตนตรัยแล้ว ข้าพเจ้าจะขอ มอบขัน อันบริสุทธิ์บริบูรณ์จากลูกหลานที่ได้มา กราบไหว้บรรทาบูชาพระคุณของพ่อปู่แม่ย่าพระยาศรีโธ พระยาศรีปทุมมาพร้อมองค์เทพทรงธรรมเทวานาโคนาคาทั้งหลาย เพื่อรับรองมวลทุกเพื่อรับรองประทานพรและรักษาให้ลูกให้หลานได้ประกอบวิชา และปฏิบัติธรรมให้สำเร็จผลทุกประการนะโมพุทธายะนะมะพะทะนิทาพุทธานิจังทีตาวรตังมะอาอุกิวังทะละหังกิจิโรปิยะอุมมะนวัสโกวินุหังพุทเตปิตังมุนหังสัพพันติเย อะ รับ ยอ สาธุดอกไม่นี่ดอกไม่ดีวิเศษดอกไม่เทศท้องสวรรค์ดอกหนึ่งถวายพระผู้เจ้าที เจ้าคุณพาลี่แม่ธรณีภูมิฤทธิแก่กล้าทั่วผืนแผ่นดิน ดอกหนึ่งถวายพ่อพระอินทร์พระพรหมยมราชดอกหนึ่งถวายพระธาตุเกศแก้วจุลมณี ดอกหนึ่งถวายไม้สีมหาโพธิ์ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าโปรดอสงไขย ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าเมตไตรลงมาโปรดไพ่พังนาอาหังสุราธาอาหังสุราโตสา ธุสา ว่าตาม อายังนาโค
อายังนาโค
ปู่ศรีสุโธนาคราช
ปู่ศรีสุโธนาคราช
เทียนพิราชสุขโต
เป็นที่ราชสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
เทวี
เทวี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทว
ปูเชมะ
ี ปูเชมะ
ลูกขอวันทา
ลูกขอวันทา
กราบบูชา
กราบบูชา
ขอบารม
ขีอบารม
พ่อีปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่า
รับขัน
รับขัน
สักการะบูชา
สักการะบูชา
บุญอันเป็นยิ่ง
อันบุญเป็นยิ่ง
ใหญ่ตลอดกาล
ใหญ่ตลอดกาล
อลังการตลอดไป
อลังการตลอดไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ซาบซึ้ง
ได้ซาบซึ้ง
ถึงพระคุณ
ถึงพระคุณ
รัตนตรัย
รัตนตรัย
ได้ซาบซึ้ง
ให้ซาบซึ้ง
ถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ได้ซาบซึ้ง
ได้ซาบซึ้ง
พระคุณพ่อปู่ศรีสุโธ
คุณพ่อปู่ศรีสุโธ
พ่อ ได้ซาบซึ้ง
ได้ซาบซึ้ง
แม่ย่าศรีปทุมมา
ศรีปทุมมา
ผู้มีคุณธรรม
นี่ผู้มีคุณธรรม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอปฏิบัติตามพิธี
ขอปฏิบัติตามวิธี
ที่พ่อปู่เขียว
พ่อปู่เขียว
ตามพ่อปู่เขียว
ตามพ่อปู่เขียว
ได้อธิบาย
ได้อธิบาย
สอนสั่ง
สอนสั่ง
ให้ปฏิบัติดี
ให้ปฏิบัติดี
ตามคุณงามความดี
ตามคุณงามความดี
พระธรรมพระสงฆ์
พระธรรมพระสงฆ์
มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน
มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน
ปฐมฌาน
ปฐมฌาน
ฌานอันเป็นประโยชน์
ฌานอันเป็นประโยชน์
อธิษฐานมา
อธิษฐานมา
ลูกขออธิษฐานไป
ลูกขออธิษฐานไป
ขอพ่อปู่ใหญ่รับทราบ
ขอให้ปู่ใหญ่รับทราบ
ในสิ่งที่ลูกหลาน
สิ่งที่ลูกหลาน
ได้จัดเครื่องบูชา
ได้จัดเครื่องบูชา
บวงสรวง
บวงสรวง
ทั้งใบสี
ทั้งบายสี
มาลาและดอกไม้
มาลาและดอกไม้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ที่ลูกหลานจัดนำมา
ที่ลูกหลานได้จัดเตรียมมา
เพื่อเป็นบูชา
เพื่อเป็นบูชา
พระคุณพ่อปู่แม่ย่า
พ่อคุณพ่อปู่แม่ย่า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เอ่ยนามไม่เอ่ยนามก็ดี
เอ่ยนามได้เอ่ยนามก็ดี
ข้าพเจ้าเข้าถึง
ข้าพเจ้าเข้าถึง
ซึ่งคุณประโยชน์
คุณท่านประโยชน์
วันนี้ด้วยเถิด
วันนี้ด้วยเถิด
สาธ
สาธุ
ุ วางลง
สาธุ
วันนี้ข้าพเจ้าขออ่านองค์การประกาศกล้องเพื่อเป็นสักขีพยานในการทำพิธีของลูกของหลานมาขอขมาขอพรและทุกอย่างที่จะได้และมีปัญหาอย่างใดก็ขอให้แก้ปัญหาได้ มีเหตุอันใดที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานก็ขอพ่อปู่แม่ย่าจงเมตตาคุ้มครองก็ขอให้ลูกหลานได้ปรองดองให้ลูกหลานได้มีความคิดที่ดีและให้สมดังปรารถนาเป็นเศรษฐีในชาตินี้เถิน นะโมพุทธายะนะมาปะทะนิพาพุทธานิเวตังชีตวรตังมะอาอุเชบังพระหังจุโรมิยะอุมมะนัสโกม วิรุณโหมอิสเตมุนิกังมุนหนุสมณีข้าพเจ้าจะอ่านประกาศองค์การเพื่อความเจริญต่อลูกหลานตลอดไปนะโมเมนะโมพุทธายะนะมามิสาธุโนพันเตข้าพเจ้ากล่าวบูชาบารมีพ่อปู่แม่ย่าพญาศรีสุโธและองค์เทพทรงธรรมที่จะได้ อัญเชิญเสด็จมารับขันบูชาพร้อมเครื่องบวงสรวงไหว้วันทายาควิธีขอบารมีให้พ่อปู่แม่ย่า
มีสิ่งของเยอะบ่ ก็ถวายด้วยตรงนี้ก็ได้
จงเข้าใจและครอบครองและดูแลรักษาประทานพรอันเป็นที่ประโยชน์เกิดขึ้นจากอธิษฐานขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการข้าแด่เทพนิกรอมรพรหมอมรีธิราชเจ้าได้เสด็จลงมา
ก็สิ่งของเยอะ
พร้อมหน้ากันซึ่งสถิตอยู่เมืองพิภพของบทบาดาลพรหมประกายโลกและเทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายอีกเทพอันมีสอสักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลอีกเทพอันอยู่ในอากาศพิมานอีกเทพทุกสถานจงมาเป็นพยานหลักฐานเป็นต้นมีท้าวสุตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกวยราชเทพที่มีอำนาจอเริงฤทธิพิศักดิ์ทั้งพระทรงเมืองพระเสื้อเมืองพระเจ้าขออาราธนาเจ้าพ่อหอกองและเจ้าพ่อหอคำเจ้าเอกพุทธพระสยามเทวาธิราชเจ้าผู้เป็นใหญ่ขออาราธนามาเพื่อรับรองปวงเทพไทยเทวาเพื่อรับรองปวงประชาและลูกหลานในวันนี้ที่จะมาขอกราบไหว้และจะทำดีบูชาขอสัญญาหลักฐานในการที่จะปฏิบัติตามพระพุทธธรรมพระสงฆ์และศีลห้าประจำใจเหมือนกับองค์พญานาคที่บวชจิตบวชใจกับพระเจ้า ปู่พญาสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์พ่อปู่ศรีสุวรรณคราชก็เช่นเดียวกันและข้าพเจ้าก็ตามไปเพื่อจะให้เข้าถึงซึ่งความเป็นธรรมและสว่างไสวในจิตดวงธรรมให้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในชาติปัจจุบันร่ำรวยค้ำคูณเชิดมื่นเบิกบานข้าพเจ้าน้อมถวายขออาราธนาพระบารมีลูกหลานถือขันสมาคารวะขอพ่อปู่ศรีโธนาคราชที่บดีผู้มีเมตตาฤทธิ์พร้อมกับพญาศรีพุทธมาผู้มีเมตตาธรรมจงเสด็จมาสถิตอยู่ยังอาจอันปุราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งนี้ข้าพเจ้าได้ตกแต่งเครื่องถวาย เพื่อความสบายเป็นมงคลเจริญขออัญเชิญภูมิเจ้าที่ขออัญเชิญภูมิธรรมพระปู่ศรีโสนาคราชพญาศรีปทุมมาจงปราโมทพฤติกรรมจงมีเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาและธูปเทียนอันข้าพเจ้าน้อมนำมาถวายสัพพันตรายอย่าได้มีมาแพร่พานณขอบเขตณสถานขอองค์เจ้าปู่และศรีสุโธจงศรีสวัสดิ์แด่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอพ่อปู่แม่ย่าและสิ่งทั้งหลายจงให้ประทานพรให้เกษมสำราญสถาพรให้ลูกหลานผู้มีศรัทธาจงสถาพรจงเจริญชนมายุบรรลุดังปรารถนาทั้งโรคาอย่าได้มีมาแพร่พานทั้งโรคภัยไข้โรคาขออาราธนาพระบารมีให้เกิดประโยชน์เป็นผล จงมีความสุขสมหวังเป็นสุขทุกท่านและทุกคนที่มาจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดสาธุเอาวางตามปู่นะ เอาวางลงวางเอามือแตะ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ
นะโมเม
นะโมเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ถวายเครื่องบูชา
ขอ
ถวายเครื่อ
ถวายเครื่องบูชา
งบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
ที่จัดมา
ที่จัดมา
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทูปาทีปะ จะตุขัง
ปฏิขัง
สักการะวันทนัง
ปัทนังพัฒนัง
สักการะวันทนัง
สาระวันทนัง
รูปะพยัญชนะสัมปันนัง รูปะ
ทุปะ
พยัญชนะ
สนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โพสรานัง
รูปะพยัญชนะ
ทุปะยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โพสนานัง
สาลีนัง
สาดีนัง
สัพปริวารัง
สัสรัง
อุทกังวลัง
ทัพกัง
อาคัจฉันตุ
อรหันตุ
ปริพุนชันตุ
สัพพตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
อิตา
สุขายะ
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 สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
อหิติกา
เตปิ
เตปิ
ตุมเห
ตุมเห
เตปิ
เตปิ
ตุมเห
ตุมเห
อนุรักขันตุ
อรคันตุ
อโรคเยนะ
อโรยานะ
อโรคเยนะ
อโรยเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
สา
สาธุ
ธ
ุ
แปะแปะครับ อ้าวเรียบร้อย ต่อไปนี้เราก็อธิษฐานบุญบารมีให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุลูกหลานทั้งหลายที่ร่วมพิธีขอกับเจ้าพิธีเจ้าประธานขออธิษฐานจิตบุญบารมีที่ทำบุญในวันนี้ให้ดวงจิตวิญญาณพ่อปู่และแม่ย่าดวงธรรมเกณฑ์ประเสริฐแก้วอันตสาม ขอภาวนาอธิษฐานจิตบุญบารมีให้ดวงจิตวิญญาณทั่วทั้ง20ชั้นพรหมโลก6ชั้นเทวโลกมนุษย์สาโลกมารโลกยมโลกอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานในหมู่โลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นมิตรและศัตรูตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของลูกหลานขออนุโมทนาในกุศลผลทานครั้งนี้พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับลูกหลานตลอดกาลนานเทอ
สาธุ
ญ โรยดอกไม้ เลย แล้วก็จุดธูปถวายท่าน เอาดอกนะ ถวายท่านประมาณ สัก10 นาที แล้วก็ได้ โอเค ไปจุดธูป
พูดไปเอามา
อ้าวนั่งเลยครับ ว่างได้ดอกไม้พวงมาลัย คู่ น้ำฟองน้ำแดงเอาออกมาแล้วเปิดฝาใส่หลอด
อะไร จุดธูปเก้าดอก จุดแล้ว คนหนึ่งเปิดคนหนึ่งจุดธูปเปิดยัง ไปจุดธูปอีกคนหนึ่งเปิดอีกคนหนึ่งจุด ไปจุด
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปู่ จะลงเสาเข็มสร้าง
สังฆังนะมามิสาธุข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมนมัสการท่านปู่ธัญญา
องค์ พระมหาจักรพรรดิ ปางพระปู่แม่ย่าเข้า พระปู่แม่ย่าก็คือเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาพุทธเจ้าปางเปิดโลกเปิดจิตเปิดใจเปิดปัญญาและนาคสีตระกูล
เหล่านาชีนาคาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ที่วังพรมประกายโลกข้าพเจ้าขอนิมนต์มาณ
จะสร้าง ลานทำตรงนี้ขึ้นบนนะ
อ๋อตอนที่อันใหม่นะใช่
สถาน 300
ใช่
ไหมตรงฝั่งทางโน้นใช่ไหม
ปี ลูกหลานเดินทางไกลมากราบมาไหว้มาสักการะ
สูงกว่าประมาณทั้ง รวมแล้วประมาณ 12เมตร
อ๋อค่ะปู่หนูก็ได้ยินเมื่อวานนี้หนูก็เลยแบบ
บูชา มาขอบุญญาบารมี
หรือว่า
แต่ยังไม่ประกาศ
กับท่านปู่
ปู่หยอกอะ
แต่ก็พูดไปเรื่อยๆผมไม่ได้เคยกับปู่ประกาศนะประกาศทางนั้นผมไม่มี
ธัญญา ข้าจึงได้ขอ อาราธนามาณศาล 100 ปีทุกรูปทุกนามมาณสถานตรงนี้
แต่บอกหู ทำอะไรก็แล้วแต่ผมจะสำเร็จแบบนี้แหละ ผมไม่เอาแบบนั้น
อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ขอ
ให้มีความจริงใจ
ค่ะค่ะ
อาราธนามา
แต่มีความศรัทธา
เป็นสักขีพยาน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีศรัทธาก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ห้ามใครและบอกใคร
ให้แก่ลูกหลานผู้เดินทางมากราบไหว้
และก็ไม่ได้ใส่ใจใครที่ให้เป็นทุกข์
มาสักการะบูชามาขอ
ค่ะ
คนที่รู้ทำ
วิญญามาเปิดโชคเปิดลาภ
บาทหนึ่ง 2 บาท ก็ได้อะไรก็ได้แต่มันก็มีหลายคนมันก็เสร็จอยู่ดีนะ
ขอให้ท่านปู่ธัญญาเหล่านาชีนาคาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย
ค่ะ สาธุค่ะปู่
จงมาจุติณสถาน 300 ปีนี้ด้วยเถิด
ฮัลโหล โอ้ยแล้วครับแล้วโอเค
ว่าตาม สาธุ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง
อ่าถามเลย
พุทธังเปิด
อธิษฐานแล้วไปกลับที่เรียบร้อยแล้ว
ธัมมังเปิด สังฆังเปิด
อธิษฐานแล้วพาพูดต่อ
ปู่ศรีปทุมมาเปิด
สาธุ
ข้าพเจ้า
เรา
ข้าพเจ้า
ได้ทำพิธี
นาคีนาค
ทำพิธี
อย่างสม
า จงเสด็จมาเปิด
บูรณ์ อย่างสมบูรณ์
อย่าง
เปิดโชค
บู
สมบูรณ์
เปิดล
ญผล
พูนผล
าภ
ที่ข้าพเจ้า
เปิดวาสนาบารม
ที่ข้าพเจ้า
ได้มา
ี เปิดหน้าที่
ได้มา
จัดเครื่องถวาย
และการงาน
จัดเครื่องถวาย
เพื่อบูชาคุณ
เปิดธุรกิจค้าขาย
เพื่อบูชาคุณ
ขอพ่อปู่แม่ย่า
ให้ซื้อง่ายขาย
พ่อปู่แม่ย่า
ประทานพร
คล่อง
ประทานพร
และคืนเครื่องไหว้
เงินทองไหลมาเทมา
และคืนเครื่องไหว้
และคืนเครื่องไหว้
สาธุนะอุมะอา
ที่เป็นทิพย์
ที่เป็นทิพย์
นะมะอาอ
ที่พ่อปู่รับแล้ว
ู
ที่พ่อปู่รับ
โชค
จง
แล้ว
ลาภจง
เป็นอาหารทิพย์
จงเป็นอาหารทิพย์
บังเกิด ทำประการใด
ในสิ่งที่ มี
ในสิ่งที่มี
ลูกหลานได้มากราบไหว้แล
และวัตถุมงคล
และวัตถุมงคล
้ว ขอให้ท่าน
ในสิ่งที่มี
ในสิ่งที่มี
ปู่ท่านย่า
ขอบารมี
เรานาคีนาค
ขอบารมี
จงอธิษฐาน
า เทพเทวดา
จงอธิษฐาน
เนรมิต
เจ้าทั้งหลาย
เนรมิต
ให้ของศักดิ์สิทธิ์
โปรดเมตตาประทาน
ให้ของศักดิ์สิทธิ์
อาหารทิพย์
พร
อาหารทิพย์
กลับคืนมา
ให้แก่ลูกหลานทุก
จงกลับคืนมา
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วหน้ากันเทิ
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้รับประทาน
น
ได้รับประทาน
เป็นยา
สาธ
เป็นยา
ดีพิเศษ
ุ
ดี
กาย
กินแล้วไม่
วิเศษ
วาจาจิ
แก่
กินแล้วไม่แก่
ตัง
ไม่เจ็บไม่ไข้
ไม่เจ็บไม่ไข้
และร่ำรวย
อหังวันทา
และร่ำรวย
อายุมั่นยืน
นาคาธิบดี
อายุมั่นยืน
ศรีสุโธ
และปัญญาดี
และปัญญาดี
วิสุทธิเทว
ปรารถนาอย่างไร
ปรารถนาอย่างใด
า
ให้บรรลุธรรม
ให้บรรลุธรรม
ปทุมานาคี
กรรมไม่มี
กรรมไม่มี
ในชาติปัจจุบัน
วิสุทธิ
ในชาติปัจจุบัน
ข้าพเจ้าจะทำดี
เทวี
ข้าพเจ้าขอทำดี
ปูเชม
ในวันนี้
ิ
ในวันนี้
เพื่อพระพุทธคุณ
อายังมหานาโ
เพื่อพระพุทธคุณ
และชาติบ้านเมือง
ค
และชาติบ้าน
อิทิ
ไม่
เมือง
มุตต
ผิดศีล
ิ
ไม่ผิดศีล
ไม่ผิดสัจจะ
สุติมันโต
ไม่ผิดสัจจะ
ไม่ผิดจารีตประเพณี
นิเสกาเลนะ
ไม่ผิดจารีตประเพณี
มหานาคา
ข้าพเจ้า
ปู
ข้าพเจ้า
ขอสัญญา
เช มะ
ขอสัญญา
ขอคืนลา
กาย
ขอคืนลา
เสสัง
วาจาจิตัง
เสสัง
มังคลังยาจามะ
มัง
อหังวันทา
เรียบร้อย ไปปลุกเดี๋ยวประมาณสักนิดนึงก็เอาเลยเด้อ
นาคาธิบดี ศรีสุโธ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อปู่
วิสุทธิเทวา
ครับผม พิธีบวงสรวงกับพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ที่ดินแดนพรหมประกายโลก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับทุกท่าน